เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อย ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดล ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีวางพวงมาลาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาสิริราชร้อยปีถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีวางพานพุ่มดอกไม้วางพวงมาลัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่ที่ระลึกและของที่ระลึกแก่ผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีเป็นวันมหิดลซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและพระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้จัดงานวันมหิดลเป็นประจำทุกปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและสืบสานพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระบรมราชชนกที่ทรงดำเนินพระราชจริยวัตรอันงดงามในฐานะแพทย์ที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา ทรงอุทิศพระวรกายพระสติปัญญาและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการวางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์การสาธารณสุขการพยาบาลกองทัพเรือการประมงการสังคมสงเคราะห์และการศึกษาวิทยาศาสตร์ระดับอุดมศึกษาของประเทศให้เจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากลตราบจนทุกวันนี้ โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานจัดหางานรายได้มาโดยตลอดมีกิจกรรมต่างๆได้แก่การรับบริจาคพร้อมมอบธงวันมหิดลเป็นที่ระลึก การจัดรายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติเพื่อหารายได้ช่วยผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราชทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารประธานที่ปรึกษาโครงการจัดสร้างพระพุทธศรีราชนาวีมงคลสามัคคีประสิทธิ์และคณะกรรมการจัดสร้างพระพุทธรูปเฝ้าและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปบูชากองทัพเรือ พระพุทธศรีราชนาวีมงคลสามัคคีประสิทธิ์ชนิดทองคำขนาดหน้าตักกว้างห้านิ้ว และขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกับมอบขนาด หนึ่งจุดหก เซนติเมตรแด่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในโอกาสนี้พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติซีซั่นสาม เหลียวหลังแลหน้ารวมพลคนกล้าฝ่าสองมหานาทีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนายดินนาถชัยธีระพินโยประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำนายโนริอากิยามาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์รถตู้จำนวนห้าคันเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่